สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้นะคะครูสิตาเนาะมาบอกเทคนิคดีๆให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะอ่าหลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ย Facebook ครูสิตานะบางคนยังไม่รู้นะคะแต่ว่าวันเนี้ยครูตั้งใจจะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะเป็น โปรแกรมการเรียกเงินนะคะก่อนนอนนะคะใครได้ฟังก็คือโชคดีไปเนาะนะคะซึ่งไม่ค่อยได้สอนเรื่องนี้นะคะเพราะว่าครูว่าครูสอนมาเยอะมากเลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมีงานใหญ่นะคะก็เลยอยากมาโปรแกรมให้กับพวกเราทุกคนเนาะตื่นเต้นด้วยแหละนะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้พวกเราทุกคนได้ฟังนะคะว่าเออมันเป็นอย่างไรการโปรแกรมเรียกเงินในตอนเช้า เออเราจะสามารถที่จะทํามันอย่างไรให้ให้การเงินเรามันเข้าแบบง่ายๆสบายๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าครูเองเป็นนักโปรแกรมจิตด้านดีนะคะแล้วก็เก่งมากๆเลยด้วยนะคะก็ไม่รู้จะเก็บความลับนี้ไว้คนเดียวทำไมเนาะพราะเดี๋ยวถ้าเราตายไปเนี่ยความลับมันก็หายไปอยู่ดีนะคะก็เลยอยากจะบอกพวกเราทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่นอนนะในตอนนี้ เสียงครูชัดหรือเปล่าได้ยินชัดไหมเอ่ยนะคะใครได้ฟังก็โชคดีไปนะคะเผื่อใครที่จะเก็บคลิปนี้ไว้นะคะสำหรับไว้โปรแกรมตัวเองก่อนนอนละกันนะคะตอนนี้คือแบบเดี๋ยวนะครูเราจะปิดเสียงยังไงดี <c oughs> ขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเรารอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะอีกแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวครูจะเริ่มละนะคะอยากให้ทุกคนได้ มาฟังโปรแกรมดีๆกันก่อนนอนมาดึกไปหน่อยนะคะขออภัยด้วยนะคะผเอิญพรุ่งนี้ครูมีงานใหญ่นะคะที่กรุงเทพนี่แหละนะคะตอนเช้าเป็นงานจูนกับจักรวาลน,นะคะตอนกลางคืนเออตอนเย็นตอนบ่ายนะคะจะเป็นงานแบรนด์นะคะอืมเนาะก็สนุกแน่นะคะแล้วก็ตื่นเต้นนะคะประกอบกับการที่เห็นบรรยากาศแล้วไม่มีเลยสักครั้งหนึ่งที่ครูไม่รู้สึกตื่นเต้นนะคะอืมเนาะ ะสักครู่หนึ่งนะลูกนะเดี๋ยวครูแจ้งลูกๆที่หน้าเพจนิดหนึ่งเผื่อว่าใครยังไม่ไม่นอนเนาะจิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอเรื่องนี้เราต้องรู้เนาะเป็นอย่างไรบ้างได้ฟังเสียงครูยอย่างเดียวรู้สึกดีไหมคะอ <ś cis> ่าใครที่อยากสั่งจิตนะคะในตอนก่อนนอนเนี่ยดีมากๆเลยเดี๋ยวนะครู กำลังหาเพลงที่จะทำให้พวกเราเข้าสู่จิตใต้สำนึกแบบง่ายๆสบายๆนะคะอืเสียงครูชัดไหมลูกชัดไหม จิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอนะคะครูเองต้องบอกว่านอกจากเราขยันแล้วนะเรายัางมีจิตของการให้ที่ยอดเยี่ยมมากนะคะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่าให้ไม่เป็นนะก็อยากช่วยนะแต่ตัวเองก็ไม่รอดเนะยิ่งช่วยก็ยิ่งตายทั้งเราทั้งเขาก็ตายกันอยู่ดีนะคะไม่มีใครนะคะไม่มีคนว่ายน้ำไม่เป็นคนใดช่วยคนให้รอดตายได้ฉันใดเราก็เช่นกันค่ะหากเราไม่สามารถลุกขึ้นมา ร้างตัวเองให้รอดได้เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้คนอื่นเขารอดได้อะนะก็พูดกันตามตรงเลยก็เป็นแบบนี้นะคะวันนี้ทุกคนคะ่ะครูรู้ว่าสิ่งที่พวกเราปรารถนากันนั้นคือการเงินการงานนะคะความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมค่ะสิ่งหนึ่งที่ครูจะบอกเราว่ามันง่ายมากๆเลยในกฎจักรวาลกฎแรงหนึ่งดูดนะ สิ่งที่ดึงดูดง่ายที่สุดเลยนะคะถ้าคุณเชื่อตามครูคุณก็ได้มันเลยนะก็คือเงินนั่นแหละนะคะเงินเป็นสิ่งที่ดึงดูดง่ายเพราะว่าเขาเป็นสิ่งของเขาไม่มีหัวใจแต่เราสามารถทําให้เขามีพลังงานได้ซึ่งมันเป็นความลับที่หลายคนไม่รู้ว่าเฮ้ยเงินเนี่ยเป็นพลังงานได้หรอคะครูเป็นได้นะคะของทุกอย่างเป็นพลังงานได้ถ้าวันนี้คุณสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้ให,ให้หัวใจคุณมีความสุขได้ สิ่งที่ดึงดูดยากเลยนะเอาจริงๆเลยก็คือคนนั่นแหละนะคะคุณดึงดูดให้คนคนหนึ่งมารักคุณได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะคะหรือคุณมีอภิชาติสามีหรือคุณมีอ,ภ,มอ,มอภิชาติตบุตรคุณสามารถเปลี่ยนหัวใจของใครได้นะคะด้วยความรักความสุขเนี่ยถือว่าคุณสุดยอดคุณโคตรเก่งเลยนะคะในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทุกอย่างที่ไม่มีหัวใจดึงดูดง่ายหมดนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสําเร็จอย่างง,ง่ายๆสบายๆนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆคุณมีสิทธิที่จะเชื่อมันได้ทันทีนะคะเชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าเราโง่นะเชื่อยากไม่ได้แปลว่าเราฉลาดนะคะวันนี้ครูเองต้องบอกว่ายอมรับเลยว่าตัวเองเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะดิ้นรนที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จมาเรียกว่าโอ้โหทำงานมาทุกรูปแบบเลยคะ่ะแต่วันนี้การเปลี่ยนแปลงชีวิตครูอะ่ะมันง่ายจริงๆนะนักเรียนมันคือการที่ครูออกมา เปลี่ยนจิตตั้งต้นของตัวเองใหม่ปกติเราตั้งเป้าเพื่อตัวเรานี่แหละนะเพื่อต้องบอกตรงๆเลยว่าตั้งเป้าความโลภเลยล่ะนะักเรียนคาะธุรกิจเครือข่ายขายประกันทําทุกอย่างเลยก็คือเงินเนี่ยเป็นที่ตั้งเลยถ้าคุยกับฉันต้องต้องผลประโยชน์มาก่อนว่าง่ายพูดกันหย,ยาบๆเลยนะฮะเราไม่รู้มาก่อนไงว่า เราไม่รู้ทางรัดระดับโลกแบบแตกฉานเนาะจะทําอะไรก็เงินเป็นที่ตั้งนะนั่นคือสิ่งที่ครูเป็นในอดีตนะเรื่องอื่นช่างแม่งช่างมันช่างมึงนะคะมาตลอดเลยตามหาแบบเนี้ยมาทาั้งชีวิตไม่ประสบความสําเร็จค่ะทำยังไงก็ไม่สําเร็จค่ะยิ่งตามหาเงินเงินยิ่งเหมือนวิ่งหนีเรานะคะให้เราคอยหาอยู่เรื่อยเลยนะคะมารู้อีกทีคือเฮ้ย เราไม่ต้องตามหาเงินด้วยแต่เราสามารถทําตัวเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินได้นะเมื่อเรารู้จักกฎจักรวาลกดแรงดึงดูดนะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะเริ่มโปรแกรมครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนพร้อมแล้วเนาะนะคะก็ฟังเรื่องราวครูไปแล้วก็คิดตามไปในแบบของเรานะคะลองไม่มีภาพเดียวบ้างมีแต่เสียงอย่างเดียวนะคะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะคะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะรับฟังโปรแกรมนี้ยเราต้องรู้สึกโล่งบ่งสบายนะคะมีความสุขปิติสุขนะคะ คลื่นเสียงที่ครูส่งไปเป็นคลื่นเสียงแห่งคนประสบความสําเร็จจริงๆดังนั้นเสียงที่เราฟังมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราล้านเปอร์เซ็นต์ท่านี้เราเลือกฟังคนที่ไม่ประสบความสําเร็จจริงๆเราเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะประสบความสําเร็จจริงๆถ้าเราเลือกฟังคนประสบความสําเร็จในระยะเวลา20ปีเราเองก็จะต้องประสบความสนะะ 20, ําเร็จนะคะอย่างเร็วก็20ปีเท่าเขาถ้าเราเองเลือกฟังคนประสบความสําเร็จเร็วมีผลลัพธ์จริงเราก็มีสิทธิ์ที่จะ ประสบความสำเร็จเร็วและก็มีผลลัพธ์จริงนะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตของครูสีตาเริ่มต้นจากการโปรแกรมจิตค่ะครูเองเป็นนักโปรแกรมจิตด,ด้านดีมากๆเลยวันนี้ในทุกๆอย่างครูสามารถหยิบออกมาแล้วเป็นพลังงานที่ส่งเสริมสนับสนุนครูได้หมดไม่ใช่แค่เงินนะคะแต่วันนี้ครูจะมายกตัวอย่างให้พวกเราเกี่ยวกับการเงินก่อนนะคะดีไหมนะคะทุกคนคงจะอยากฟังการเงินมากๆเลยนะคะ พรุนี้อย่าตกใจถ้าเงินในบัญชีจะเข้านะฮะคนทํางานประจําก็ไม่เข้านะลูกนะก็ลองเงินเดือนนะลูกนะ <c oughs> เดี๋ยวครูขาหนูโปรแกรมทำไมเงินหนูไม่เข้าเองทำงานประจําก็รับรายเดือนนะลูกนะส่วนคนที่ทํางานที่สามารถรับเงินได้ทุกวันนะคะก็อย่าแปลกใจถ้าพวกนี้การเงินคุณจะเข้านะฮะวันนี้ครูนะคะจะบอกเราแบบนี้ค่ะว่าการโปรแกรมการเงินเนี่ยง่ายมากๆเลยสิ่งหนึ่งที่เราต้องวัง วางจิตของเราในการโปรแกรมการเงินคือความว่างเปล่าเบาสบายนะคะอย่าหนักนะอย่าหนักรู้สึกเบาๆว่างเปล่าเบาสบายอา,อารมณ์ประมาณไหนคะครูอารมณ์ประมาณเหมือนเรากึ่งหลับกึ่งตื่นเห็นไหมว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราคิดอะไรเพลินๆชิลๆเออทันไหมคะโล่งโปร่งสบาย ว่างเปล่าเบาๆชิวๆนะคะนั่นคืออารมณ์ที่ดึงดูดได้แบบง่ายๆสบายๆส,สิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องทํานะคะคือการที่เหมือนเรารวบรวมจิตของเราให้อยู่นิ่งสงบอยู่กับน้ำเสียงของครูและคำพูดที่ครูจะโปรแกรมกับเราต่อไปนี้นะคะใครรู้สึกโล่งโป่งสบายแล้วเบาสบายนึกถึงที่นอนนุ่มๆของเรานึกถึงนะ ความนุ่มของบางสิ่งบางอย่างอะไรก็ได้ขนนกเบาะนุ่มๆที่นอนนุ่มๆโซฟานุ่มๆสัมผัสสบายสบายผ่อนคลายโล่งโปร่งสบายให้รู้สึกความสบายในการหายใจของเราประหนึ่งเราอยู่กลางทุ่งหญ้าเลยค่ะอากาศดีๆนะอากาศกำลังดีเลยลงพัดชิลๆรู้สึกสดชื่นค่ะ ได้กลิ่นนะความสดชื่นเข้ามากระทบที่ลมหายใจของเรารวมถึงทุกเซลล์ของเราเลยนะอืมพอเราเบาสบายแล้วนะคะหลังจากนั้นพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเบาสบายจังเลยรู้สึกเบากลางคืนจำไว้นะลูกต้องรู้สึกเบาเท่านั้นนะคะถ้าหนูรู้สึกหนักตื่นเต้นหนูจะนอนไม่หลับนะคะครูเนี่ยมาครูดาวพร้อมเราเลยนะเพราะว่าครูตื่นเต้นดังนั้นเนี่ยนะคะก็มาครูดาวไปพร้อมกันมา ถ้าครูโปรแกรมไปโปรแกรมมาแล้วครูโกนแปลว่าครูหลับแล้วน,นักเรียน <laughs> แปลว่าครูโล่งโปร่งสบายจริงๆนะคะโอเคครูจะนอนไปพร้อมกับเราสักครู่ค่ะอาจจะเด็นจะเดียนฮะ ลงโปร่งสบายเบาสบายนะคะเหมือนเรามีนะคะที่นอนนุ่มๆผ้าห่มนุ่มๆน,นะคะที่คอยโอบกอดเราตลอดเวลาเลยนะคะเออนุ่มนะจับไปทางไหนสัมผัสอะไรก็นุ่มนะคะรู้สึกว่าอุ้ยรู้สึกดีจังเลยมีความสุขจังเลยนะคะอ่า หลังจากโล่งโป่งสบายแล้วนะตอนนี้นะคะทุกคนคะ่ะครูอยากให้พวกเราทุกคนเนาะเตรียมมือของเราด้วยใครที่เตรียมเข้านอนแล้วไปเลยไปอยู่ใต้ผ้าห่มนะคะเอามือนะคะเอาขวาทับซ้ายนะคะทําไมต้องขวาทับซ้ายนะคะงานวิจัยรองรับว่านะคะเมื่อไหรก็ตามที่เราเอาขวาทับซ้ายเนี่ยจิตใต้สํำนึกของเราจะสั่งการให้เราเป็นคนสําเร็จง่ายๆสบายๆนะคะนี่พวกเรานี่โชคดีจังเลยได้ของฟรีตอนกลางคืนนะคะ อ่ะเบาสบายแล้วมือขวาทับมือซ้ายแล้วเราจะมาโปรแกรมกันนะคะรู้สึกไม่ปวดเนื้อปวดตัวอะไรเลยนะลูกนะรู้สึกเหมือนร่างกายเราเนี่ยมันเบาประหนึ่งเหมือนร่างกายเราหายไปอ่าอารมณ์เพลินๆชิลๆดีมากค่ะ มันต้องนำด้วยอารมณ์แบบนี้ก่อนนะใครที่โปรแกรมการเงินหนักๆตอนกลางคืนเนี่ยไม่เห็นผลนะคะตอนเช้าโปรแกรมอีกแบบหนึง่งกลางคืนโปรแกรมอีกแบบหนึ่งนะคะอ่ะโอเคครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนพร้อมแล้วนะคะตอนนี้ให้เรารู้สึกถึงเงินจำนวนมหาศาลเลยนะคะที่เขาไหลมาเทมาหาเรา วันหนึ่งเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่นึกถึงภาพแม่เหล็กไว้ลูกแล้วก็ดึงดูดการเงินมากมายมหาศาลเข้ามาหาเราวันหนึ่งฝนที่ตกจากฟ้าตกไปด้วยแบงค์นะทุกสก,กุลเงินที่เราปรารถนาเลยรู้สึกถึงมันใบหน้าที่รู้สึกถึงเงินจำนวนมหาศาลนั้นที่ฟ้าตั้งใจส่งมาให้กับเราเรารู้สึกอย่างไร พิมความรู้สึกเรามาและอยู่ในห่วงรวังแห่งความสุขทางด้านการเงินค่ะอยู่ในห่วงพวังแบบนั้นรู้สึกถึงเงินจำนวนมหาศาลที่มากมายเหลือเกินค่ะเขาค่อยเพิ่มพูนนะคะหล่นจากที่พื้นระดับของการเงินเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นมาจนหัวเข่าของคุณค่ะสูงขึ้นเยอะขึ้น หล่นเพิ่มขึ้นเงินมากมายเหลือเฟือค่ะพร้อมจะถาโถมใส่คุณแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะรู้สึกอย่างไรจับความรู้สึกค่ะใบหน้าที่มีความสุขรอยยิ้มตาตื่นใจความสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้คุณพยายามที่จะหยิบเงินพวกนี้ยออกไปใช้ค่ะแต่ใช้เท่าไหร่ก็หล่นกลับมาหาคุณอยู่ดีค่ะ คุณกำลังหยิบเงินจำนวนมหาศาลนี้ไปให้ใครคะคุณกำลังส่งต่อเงินจำนวนมหาศาลนี้ให้กับใครคะคนที่คุณเอาไปให้คุณเห็นหรือเปล่าคะว่าเขามีสีหน้าแววตาอย่างไรการเงินที่ถาโถม มาสู่คุณนั้นไม่เคยหยุดนะที่จะหล่นมาเพิ่มเติมตลอดทุกวินาทีเลยทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันคุณจะทำอย่างไรกับเงินจำนวนมหาศาลนี้คะนอกจากคุณเอาไปใช้นี้ไปสร้างชีวิตใหม่ไปให้ครอบครัวของคุณแล้วคุณเอื้อเฟื้อแบ่งปันคุณเอาเงินนี้ ไปสร้างสิ่งที่มีประโยชน์อะไรให้กับโลกใบนี้บ้างคะลองจินตนาการสิลูกพิมพ์ความสุขมาพิมพ์ความรู้สึกมาคุณหอบเงินไปจำนวนเท่าไหร่ในการช่วยเหลือแบ่งปันโลกใบนี้ ใครบ้างคะพิมมารู้สึกอย่างไรบ้างคะพิมมาอยู่กับความรู้สึกของเราไปที่บัญชีทางการเงินของคุณค่ะตอนนี้เงินมันมากมายมหาศาลเละเกินค่ะคุณเอาเงินไปฝากแล้วฝากเล่าทุกแบงค์ทุกบัญชีทางการเงินของคุณ ตอนนี้คุณเห็นตัวเลขที่เท่าไหร่คะสมุดบัญชีเริ่มนั้นเป็นชื่อใครบ้างคุณเอาไปใช้ก็แล้วเอาไปฝากก็แล้วเงินจากฟากฟ้าก็หล่นมาไม่รู้จักจบจักสิ้นคุณรู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือ ที่จักรวาลนี้พร้อมส่งมอบให้กับเราเพราะเราเองไม่รู้ทางรัดค่ะวิธีการเรียกเงินไม่ได้ยากเลยนอกจากมีความสุขเหลือเกินมีอะไรอีกคะนอกจากช่วยเหลือผู้คนที่ไม่มีแล้วทำอะไรอีกคะให้พ่อให้แม่เรียบร้อยแล้วสร้างบ้าน มีเงินเก็บให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วเอาเงินนั้นไปทำอะไรอีกคะให้ครอบครัวทั้งตระกูลแล้วมันก็ยังร่วงหล่นลงมาอีกจะเอาเงินเหล่านี้ไปทำอะไรดีคะบัญชีทางการเงินของคุณล้นหลามไปทั่วตลอดเวลาจะทำอะไรต่อคะเงินแห่งความสุขของคุณ happy money ของคุณ กำลังกระจายสู่ผู้คนจำนวนมหาศาลคุณกำลังส่งมอบเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่าพิมพ์ความรู้สึกตอบโต้กับครูค่ะจับที่ความรู้สึกของเราค่ะจักรวาลต้องการความรู้สึกจากคุณค่ะนอกจากความสุขปิติสุขน้ำตาไหล คนลุกดีใจเบิกบานมีอะไรอีกลูกนอกจากรู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วมีอะไรอีกลูกพิมพ์ความรู้สึกด้านดีติดต่อกันนะคะต่อเนื่องเลยตอนนี้พวกเราทุกคนขาใครเที่ยงไม่รับนะคะมาพิมพ์ต่อเนื่องกันเร็วคุณจะขอบคุณเงินเหล่านี้อย่างไรพิมพ์พมาค่ะ สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรอีกรูกบำรุงศาสนาทำอะไรอีกคะพิมพ์อารมณ์และความรู้สึกมาหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมาขอบคุณเงินจำนวนมหาศาลค่ะที่จักรวาลแห่งนี้ส่งมอบความมังคังเหลือเฟือมาให้กับเราตลอดเวลา ตอนนี้เงินจํานวนมหาศาลนี้ได้หล่นมาประมาณครึ่งตัวของคุณแล้วนะคะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยจากฟากฟ,ากฟ้าที่หล่นมาเพื่อคุณค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูรู้สึกตลอดเวลาค่ะครูไม่เคยรู้สึกขาดแคลนค่ะเพราะครูรู้ทางรัฐระดับโลกนี้ความรู้สึกมาก่อน เดี๋ยวความจริงก็ตามมาค่ะเมื่อความรู้สึกเราพลั่งผูเมื่อความรู้สึกเรามากล้นเมื่อความรู้สึกขอบคุณอยู่ในทุกกระมวลสันดานของเราค่ะเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตชับพันทันใดค่ะรวดเร็วมหัศย์เงินทองเป็นเรื่องที่เสกง่ายที่สุดในกจักรวาลกดแรงดึงดูดค่ะเราจะยังลึกเข้าไปถึงโปรแกรมพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้วันที่เท่าไหรค่คะ คุณเห็นยอดเงินในบัญชีพรุ่งนี้บัญชีไหนบ้างและยอดเงินเขาเท่าไหร่รู้สึกถึงขอบคุณไม่โลภไม่หนักรู้สึกเบาง่ายเพลินเบิกบานปิติสุขทราบซึ้งใจ ไม่รอคอยแต่จงเชื่อใจไม่สงสัยแต่จงปล่อยวางการขอบคุณการเงินที่ยอดเยี่ยมคุณต้องขอบคุณต่อเนื่องนะคะเกิน17ครั้งนะคะเกิน17ครั้งไม่ใช่แค่คำว่าขอบคุณการเงินแค่นี้ไม่มีพลังงานนะคะกูยกตัวอย่างให้ฟังเช่นขอบคุณการเงินมากมายเหลือเฟือ ที่จักรวาลส่งมอบให้กับฉันในทุกวินาทีฉันได้รับความสุขอิ่มเอมใจผลลัพธ์ทุกอย่างฉันเสกสร้างได้จากเงินที่จักรวาลส่งมอบความมัง่งคั่งมาให้กับฉันตลอดเวลาขอบคุณนะเงินแห่งความมัง่งคั่งเหลือเฟือที่ไหลมาเทมาทุกสกุลเงินเข้าทุกบัญชีการเงินของฉันอย่างต่อเนื่องตลอดทุกวินาทีทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับเงินมากมายเหลือเฟือ จนฉันสามารถจุนเจือให้กับโลกใบนี้ขอบคุณเงินแห่งความสุขของฉันที่นำพาความสุขรอยยิ้มให้กับฉันครอบครัวและผู้คนมากมายมหาศาลพวกเราทุกคนรักเงินรู้คุณค่าของเงินและนำเงินนี้ไปสร้างประโยชน์มากมายให้กับโลกใบนี้นี่คือตัวอย่างนะคะคุณต้องขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจแบบนี้ ต่อเนื่อง17อย่างนะคะ17ครั้งนั่นเองไม่ใช่17อย่างต่อวันแต่17ครั้งต่อการทำนะคะเนี่ยเรียกว่า17ข่าวดีนะคะพวกนี้เรารู้สึกถึงคนมาสนับสนุนเรามากมายเหลือเฟือคะ่ะ mm. เงินจะมาไม่ได้หากขาดผู้สนับสนุนนะคะรู้สึกเลยคะ่ะว่าคนจากที่ไหนนะที่จะเข้ามาสนับสนุนพวกเราไม่ต้องสงสัยคะ่ะ ไปที่โล่งปร่งสบายเหมือนเดิมนะเชื่อใจในจักรวาลค่ะเรามีคนของเราเรามีคนที่รักเราเรามีคนมากมายเหลือเฟือที่พร้อมสนับสนุนเราผู้คนจากจากทั่วโลกเลยนะที่พร้อมส่งเสริมสนับสนุนเราเหตุผลนะหลอกก็เพราะเราเป็นคนดีเพราะเรามีจิตของผู้ให้ที่ใหญ่และผู้รับที่ยอดเยี่ยมเรารักเงินเงินรักเราเรารักผู้คนเรารักการแบ่งปัน พอฉั้นร่าเริงเบิกบานพอฉั้นดำรงตนเป็นคนดีซื่อสัตย์เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราต้องโปรแกรมตัวเองนะลูกนะการสนับสนุนการที่มีคนมาสนับสนุนขอบคุณหน้าที่การงานประเภทนี้จะทําให้เรานะ,จะเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นครูเชื่อว,ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะคะนาน,นานทีครูสตาจะมีคลิปเสียงออกมาให้กับพวกเราทุกคนนะคะได้ฟังกันยาวนานขนาดนี้นะคะ เป็นคอร์สฟรีที่ตั้งใจให้นะคะเซฟไว้ดูแล้วกันนะลูกนะขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้เงินทองไหลมาเทมานะคะอย่าลืมโปรแกรมจิตด้วยนะคะเสื้อผ้าก็สําคัญนะคะในการใส่เพื่อโปรแกรมเราจะสังเกตว่าค่ณใส่ชุดนอนนะคะสั่งจิตนะคะให้บาัางคั่งเพราะว่าสายโซ่ที่เราเห็นในรูปเนี่ยคือการให้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเราเป็นทั้งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมนะคะ การเงินที่มากมายเหลือเฟือล้นพ้นตลอดเวลานะคะสายโซ่นะคะเป็นการเตือนใจให้กับเรานะที่เป็นผู้ลงมานะคะสองขั้วให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยเราจงดำรงตนนะคะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เบิกบานนะคะอยู่อย่างนั้นนะอยู่ในคลื่นของความสุขอยู่ในคลื่นของจักรวาลน,นะคะรวมรวมกันเนี่ยเขาจะร้อยเรียงเป็นอินฟินิตี้นะคะนั่นคือการให้อย่างไม่รู้จักจบจักสิ้นนะคะม,มีความสุข อะไรที่ตาเนื้อเรามองเห็นทุกอย่างมันคือการโปรแกรมจิตนะคะครูมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะชอบนั่งดูรูปเศร้าๆอยู่ประจําติดรูปหัวเตียงก็เป็นรูปผู้หญิงร้องไห้นะคะคนนี้มีสามีมากี่คนนะคะก็เลิกหมดเลยนะคะเพราะว่ารูปที่เขาเห็นทุกวันทุกวันเขาไม่รู้เลยว่ามันคือการสั่งจิตนั่นเองนะคะอืมโอเคคิดว่าพวกเราคงจะเข้าใจแล้วก็ตื่นรู้กันบอกว่าพวกเราจะ ดึงดูดนะคะสิ่งที่เราปรารถนาแบบง่ายๆสบายๆและลุกขึ้นมาสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ไปช่วยเหลือผู้คนด้วยกันอย่าลืมบอกตัวเรานะคะว่าเราเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมหากเป็นผู้ให้อย่างเดียวแล้วไม่รับมันไม่บาลานซ์นะคะในกฎจักรวาลกฎแดงดึงดูดเราต้องให้ได้แล้วก็รับเป็นนะคะไม่งั้นโลกมันก็จะล้นนะลูกนะดังน,น,นั้นเนี่ยอยู่ในสายกลางนะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไปแต่รู้สึกว่าเราเบาสบายแล้วก็มีความสุขเวลาโปรแกรมนะคะเชื่อว่าพวกเราทุกคนจะมีความสุขส่งไปด้วยความรักค่ะครูรักพวกเราทุกคนและครูก็รู้ว่าพวกเราทุกคนรักครูเช่นกันขอบคุณพวกเราที่จะมาเป็นเนื้อนาบุญของโลกนะคะเพื่อจะช่วยเหลือผู้คนได้รับผลลัพธ์แล้วช่วยเหลือแบ่งปันขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์จนกว่าจะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ